พักกันก่อนสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าก็ยังเกี่ยวข้องกับการเมือง แต่ว่าเป็นการเมืองแบบเชิงอาชญากรรมหน่อยๆละกับกรณีที่สสก้าวไกลเขาทำร้ายแฟนของเขาอะนะคะเขาบอกว่าอะไรนะเพราะห่วงอะเนาะเลยทำเรามีขยายความให้คุณผู้ชมด้วยนะคะเราจะมาลองดูสักหน่อยว่าถ้าทำแบบนี้กระแสเรียกร้องสมมุติเขาลาออกเนี่ย
ฮะ
คำถามนะเขาจ่ายค่าเลือกตั้งซ่อมด้วยปะ
อ๋อเพราะมันจะมีผลด้วยเนี่ยนะ
มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายติดตามทั้งหมดนี้ช่วงหน้าค่ะ
โครงการแผ่นดินทอง สิบสอง แยกสวนสัตว์โคราชมทส ประตู สอง อาคารพาณิชย์ สาม ชั้น ลดกระหน่ำถูกสุดๆ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ราคาพิเศษ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาท มีจำนวนจำกัด อย่าช้า รีบจองด่วน สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด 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 หก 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 หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม แปด เจ็ด สี่ แปด เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย อาการคัน นึกถึงน้ำมันตรา กุ้งคู่
ขอเชิญร่วมงาน East Northern Thailand and จี เอ็ม เอส Expo From Local to Global Excellence พบและสัมผัสผลงานแห่งภูมิปัญญา ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคมนี้ ณ ลานกิจกรรม The Road ยู ดี Town จังหวัดอุดรธานี จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดได้แก่
ประโยคคลาสสิก brief วันนี้ เอาพรุ่งนี้ เอานี่ไป วีฟิตอ่ะ ลอง เพราะนี่คือน้ำนมจากข้าว วีฟิตน้ำนมข้าวกล่องงอก เจ็ด ชนิด ประโยชน์เต็มกล่องแคลเซียมสูง อุดมไปด้วยวิตามิน A บี หนึ่ง บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน และมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง วีฟิตดื่มทุกวันดีทุกวัน
อัมพลฟูด
เอ๋ชาไม่จ้า
อาการชา อย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล ตัวยามิโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ เมทิโคบอลจากประเทศญี่ปุ่น มีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เทรดเอง ทำเอง ทำไมต้องเสียค่าคอม